สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็เป็นกิจกรรมดีๆนะครับเป็นวันที่2ของกลุ่มร่มร่อนไทยใจดี ซึ่งพวกเรานั้นมาทำการบินกัน ที่วัดถ้ำแก้วกาญจนาภิเษกจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ วัตถุประสงค์ในการบินของเรานั้นก็เพื่อ หาเงินนะครับทำนุบำรุงนะครับในการสร้างศาลาที่พักให้แก่นักท่องเที่ยวและก็ผู้ที่มาแสวงบุญ ไหว้พระ หลังลานพระพุทธรูปแห่งนี้นะครับ ซึ่งท่านเจ้าอาวาสท่านก็ดำริไว้ว่าอยากจะสร้างที่พักนั้นให้กับนักท่องเที่ยวได้กันแดดกันฝนกันลมและก็เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ
ร่มเหลืองน้องเอกับผู้โดยสารนะครับ กำลังจะ
ในการนั่งชมวิวนะครับและก็พวกเราเอง
landing
ซึ่งเป็นนักบินก็สามารถที่จะ
landing สวยงามครับ landing สวยงาม approach มา
ใช้สถานที่นี้เป็นที่เก็บร่มพับร่มหรือว่า
<laughs> ยอดไผ่นิดหน่อย ยอดไผ่นิดหน่อยโอเค
ป้องกันแสงแดดทำลายร่มนะครับก็เราก็มาทำกิจกรรมดีๆกัน
เอ landing ปลอดภัยครับเรียบร้อยปลอดภัย
ในวันหยุด ราชการนะครับ ซึ่งฤดูกาลนี้เนี่ยเป็นการบิน ของลมนะครับตะวันออก และก็ตะวันออกเฉียงเหนือ ทำการบินกันได้นะครับเพราะฉะนั้น ท่านที่สนใจนะครับเชิญนะครับ นักท่องเที่ยวที่มาจังหวัดกาญจนบุรี นะครับเที่ยววัดถ้ำเสือแล้วอย่าลืมมาเที่ยวที่วัดถ้ำแก้วกาญจนาภิเษกซึ่งอยู่ใกล้ๆกันนะครับ ท่านจะได้พบกิจกรรมดีๆ ในการบินร่มร่อนนะครับเป็นกิจกรรมเพลิดเพลินเจริญใจนะครับและก็แถมถ้าท่านจะเป็นผู้โดยสารก็สามารถที่จะร่วมทำบุญกับทางวัดได้นะครับซึ่ง ปัจจัยของท่านนั้นจะ ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้สืบต่อไปนะครับกิจกรรมดีๆของเราก็จะจัด ตลอดทั้งฤดูนะครับเริ่มตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน ธันวาคมและก็มกราคมจนกว่าลมจะหมด ปีนี้ไม่แน่ใจนะครับว่าจะหมดเดือนมกราหรือกุมภาถ้ากุมภาไม่หมดก็ จะต้อง ยาวไปถึงมีนาก็อาจจะเป็นไปได้นะครับก็ขอเชิญนะครับผู้สนใจทุกท่าน ที่สนใจในกิจกรรมการบินร่มร่อนหรือพารามอเตอร์ มาร่วม เยี่ยมชมวัดถ้ำแก้วกาญจนาภิเษกแห่งนี้กันนะครับขอบคุณครับ สำหรับวันนี้ก็เป็นการบินโชว์ให้นักท่องเที่ยวนะครับผู้มาทำบุญที่วัดถ้ำแก้วกาญจนาได้รับชมกันนะครับเป็น กิจกรรม ซึ่ง ให้ความสนุกเพลิดเพลินนะครับสนับสนุนการท่องเที่ยวของจังหวัดกาญจนบุรีณวัดถ้ำแก้วแห่งนี้นะครับ นักบินในวันนี้เนี่ยมากันจำนวนมากนะครับ ประมาณ 20 นักบินนะครับ และก็วันนี้ลมดีมากนะครับลมดีลมเป็นใจนะครับตั้งแต่บ่าย 2เป็นต้นไปนี้ ลมเนียนนะครับลมเนียนก็นักบินทุกคนก็มีความสุขกันในการ บินนะครับทุกคนนี้เพลิดเพลินเจริญอุรานะครับและก็ร่องรอยไปในอากาศอย่าง <laughs> ถึงพริกถึงขิงนะครับและก็มีความสุขอิ่มกันทั่วหน้านะครับเดี๋ยวท้ายๆคลิปเราจะเห็นนะครับชมหน้านักบินนะครับที่บินกันหลายๆคนและก็ มีหลายคนนะครับที่บินกันหลายไฟล์ทีเดียวในการขึ้นการลงนะครับ ก็นักท่องเที่ยววันนี้ก็มีมากนะครับเนื่องจากเป็นวันหยุดราชการวันอาทิตย์
4 โมง4 โมงด้านหน่อยด้านตูหน่อยด้านหน่อยด้านหน่อย
ครับ ก็เป็นกิจกรรมดีๆนะครับที่ สามารถที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยว นะครับให้มาชมเที่ยววัดถ้ำแก้วกาญจนาภิเษกซึ่งเป็นอีกวัดหนึ่งนะครับที่อยู่ใกล้ๆกับวัดถ้ำเสือท่านใดที่มาวัดถ้ำเสือแล้วต้องแวะมาวัดถ้ำแก้วกาญจนาภิเษกแห่งนี้นะครับมาชมกิจกรรมดีๆนะครับกิจกรรมของ
เทค4
กลุ่มไทยใจดี นักบินใจบุญนะครับขอเชิญนะครับพี่น้องครับที่เห็น
เต้ยเบิร์ด
คลิปวิดีโอนี้ได้ร่วมแสดงความ รื่นเริงบันเทิงใจนะครับและก็ทำบุญร่วมกันนะครับณวัดถ้ำแก้วกาญจนานะครับ สำหรับกิจกรรมการบินล่มล่อนของเรานั้นก็จะมีนักบินจากทั่วสารทิศนะครับที่สนใจในการบินก็จะมาทำการบินณสถานที่แห่งนี้นะครับเพื่อเป็นการโปรโมทการท่องเที่ยวของจังหวัดกาญจนบุรีโปรโมทการท่องเที่ยวให้กับอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีและก็โปรโมท
โยน 4 โมง เลย
การท่องเที่ยวให้กับ
โยนเทค 2
วัด ถ้ำแก้วกาญจนาภิเษกของเรานะครับเนื่องจากนักท่องเที่ยวให้ความสนใจเห็นล่มอยู่บนอากาศก็จะเดินทางขับรถออกจากวัดถ้ำเสือและก็มุ่งสู่วัดถ้ำแก้วกาญจนาภิเษกนะครับในที่วัดนี้ก็ยังมีนะครับร้านกาแฟนะครับที่อาหารเลิศรสนะครับนอกจากจะมีกาแฟแล้วก็มีอาหารท่านสามารถที่จะนั่ง
4 โมง ไม่มีใครมาช่วยดันตูดได้เลยเหรอ
ดื่มกาแฟทานอาหารและก็ชมวิวนะครับเขื่อนแม่กลองนะครับและก็ชมการ แสดงในการบินของนักบินล่มล่อนของกลุ่มไทยใจดีผู้ใจบุญนะครับขอเชิญชวนนะครับท่านที่ยังไม่ได้มารีบมาวันหยุดราชการนะครับระยะ2เดือน3เดือนนี้เราจะมาทำการบินทุกเสาร์และอาทิตย์หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับพบกันที่นี่นะครับ เห็นไหมครับภาพสวยงามของนักบินเราวันนี้เราบินเต็มท้องฟ้านะครับ แต่ว่าเนื่องจากมีนักบินหลายร่มนะครับเราก็จะทำการบินโชว์บริเวณหน้าวัดหรือ ร้านกาแฟนี้ประมาณ 4-5 ร่มพอและอีกหลายๆร่มก็ต้องหลบนะเนื่องจากมีพื้นที่จำกัดนะครับ ก็เดินทางไปยังวัดบ้านถ้ำวัดถ้ำแฝก
เก๋
นะครับชมวิวเขื่อนแม่กลองแม่น้ำแม่กลองนะครับนี่ครับ เป็นการบินเดี่ยวของนักบินนะครับให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ อากาศดีเย็นสบายนะครับแล้วก็แดดไม่แรงนะครับ แต่หลายท่านในวันนี้ก็มีความสุขกันทั่วหน้านะครับผมเองนั้นนั่งชมเห็นรอยยิ้มของท่านผู้ชมแล้วก็อิ่มบุญอิ่มใจไปด้วยนะครับ
เทค3
สำหรับตำแหน่งวัดถ้ำแก้วกาญจนาภิเษกนั้นถ้าท่านไม่รู้จักท่านสามารถ ค้นหา search จาก Google ได้นะครับก็จะบอกเส้นการเดินทางให้ทำท่าประการขึ้นลงวัดถ้ำแก้วนั้นสบายมากนะครับเนื่องจากถนนนั้นเป็นถนนคอนกรีตนะครับถึงบริเวณที่ บินกันเลยนะครับแล้วก็ Google นั้นสามารถที่จะหาให้ท่านโดยไม่หลงเลยนะครับท่านสามารถมาได้โดยรถอะไรก็ได้นะครับรถเก๋ง ก็สามารถได้ขับเคลื่อนไม่ต้องพูดถึงนะครับ รถเตี้ยรถต่ำอะไรมาได้หมดนะครับไม่เป็นอุปสรรคในการเดินทางนะครับก็เชิญชวนนะครับ ใครที่ไม่ได้มา อยากให้ท่านมาสักครั้งหนึ่งและท่านจะพบกับความสำราญเบิกบานหัวใจเต็มร้อยกลับไปยังบ้านของท่านครับ
ไปเลยไปเลย 4:10 เย่ แมว แมว เอฟ
อันนี้ก็เป็นการบินของนักบินท้องถิ่นนะครับ
ข้างหน้าระวังด้วย
ซึ่งอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับท่านก็รับราชการนะครับเป็นตำรวจในพื้นที่นะครับ วันยามว่างท่านก็มาช่วยงานบุญงานกุศลของทางวัดนะครับในทุกๆด้านทุกๆแบบนะครับวันนี้ก็เรียกว่ามาทำการบินให้ความบันเทิงนะครับ ให้กับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวชมวัดถ้ำแก้วกาญจนาของเรานะครับ
พี่ปอ 4:15โอ้ระวังระวัง พี่ปอ 4:15เปีย
สำหรับภาพที่เห็นนี้เป็นการโชว์ทักษะ skill นะครับของนักบิน ซึ่งมีความชำนาญนะครับในการบินชั้นครูนะครับ หรือเป็นอาจารย์นะครับ เพราะฉะนั้นมีความเชี่ยวชาญเป็นพิเศษนะครับในลักษณะการบินก็บินให้นักท่องเที่ยวดูนะครับว่าการบินร่มร่อนนั้นไม่ใช่ เป็นการบินที่เกิดอันตรายแต่อย่างใดนะครับ แต่ว่าให้ความสนุกสนานและความเพลิดเพลินนะครับให้กับ ตัวนักบินเองและก็ผู้ชมด้วยนะครับ ในภาพนั้นจะเห็นว่าเป็นการโชว์ในการที่จะ top landing นะครับ ก็คือหมายความว่าจะลงบริเวณนี้นะครับ จะลงบริเวณนี้ ก็จริงๆแล้วก็เดี๋ยว ครูก็สามารถที่จะลงได้นะครับ ในตอนนี้นะครับ ภาพถัดไปเนี่ยก็จะเป็นการลง landing อย่างสวยงามนะครับของนักบิน ชั้นครูคนนี้นะครับ
4:30พี่หนุ่ม เทแก้ตัว
เป็นไงครับท่านผู้ชมครับวิวทิวทัศน์ของอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีวิวมุมสูงนะครับเราจะเห็นท้องฟ้าสีคราม แม่น้ำสีใสของแม่น้ำแม่กลองและก็เขื่อนแม่กลองนะครับแต่ที่ภาพน่า ตื่นตาตื่นใจนะครับวิวมุมสูงอย่างนี้หาดูไม่ได้นะครับหาดูยากมากนะครับ
4:30
ท่านจะดูได้ก็ต้องขึ้นไปบนท้องฟ้านะครับเหมือนกับนักบินเหล่านี้นะครับนักบินเหล่านี้ก็คือ
พี่ดอน
ผู้ที่ ปลุกประกายนะครับภาพวิวสวยงาม ของเมืองกาญจนบุรีให้รู้จักกัน ในกลุ่มนักท่องเที่ยวโดยทั่วไปนะครับ นี่ครับเป็นการที่จะบังคับร่มนะครับ โดยผู้เชี่ยวชาญหรือ การบินชั้นครูนะครับเป็นการพับปีกเพื่อจะลง landing ท่านดูนะครับเดี๋ยวเป็นการลง landing ที่สวยงาม และก็ปลอดภัยด้วยนะครับ ไกลแล้วไกลแล้วนะครับใกล้จะลงแล้วใกล้จะลงแล้วละครับหย่อนมาตอนนี้ความสูงอยู่เหนือพื้นแค่4เมตร3เมตร ลงมาแล้วครับลงมาเรียบร้อยสวยงามครับ นะครับ
ครึ่งมาก
การบินร่มร่อนนั้นไม่ใช่เป็นการบินที่ยากเย็นนะฮะถ้าเกิดการฝึกฝน
ใส่หน่อยใส่หน่อยอ้าว เบรกทำไมอะ
ถึงระดับแล้วก็ มีความ ก็เรียกว่ามีทักษะในการเรียนรู้ถึงขั้น ระดับหนึ่งนะครับก็จะทำการบินได้นะครับ
พี่อ้น 4:40พี่อำนาจ
อย่าลืมนะครับสำหรับผู้ที่สนใจในศาสตร์การบินนะครับท่านสามารถที่จะมารับชมการบินร่มร่อนสวยๆงามๆของเหล่านักบินกลุ่มไทยใจดีนักบินผู้ใจบุญนะครับซึ่งจะมาทำการ บินให้นักท่องเที่ยวได้ชมกันในทุก วันหยุดสุดสัปดาห์หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ
ชาลี 4:45
ช่วงนี้เป็นช่วงที่ลมเข้านะครับลมเข้าหรือเป็นฤดูการบินเพราะฉะนั้นท่านสามารถที่จะมาเที่ยวชมวัด ถ้ำแก้วกาญจนาพร้อมกับได้ชมการบินสวยๆงามๆของนักบินของกลุ่มของเรานะครับท่านที่ยังไม่ได้มาขอเรียนเชิญให้มานะครับส่วนท่านที่มาแล้วก็ขอเชิญท่านมาอีกครั้งครับสำหรับผู้ที่มีใจบุญก็สามารถที่จะ ร่วมบริจาคทรัพย์เพื่อทำการบุญอย่างตู้บริจาคหน้าองค์พระนะครับองค์พระของเราจะอยู่บริเวณลานบินนี้นะครับก็เรียนเชิญนะครับ ท่านจะได้พบกับความสนุกความตื่นเต้นนะครับและก็เพลิดเพลินนะครับ พร้อมกับ อิ่มเอิบใจในการทำบุญไปด้วยขอเรียนเชิญทุกท่านได้ร่วม นะครับเดินทางมาเที่ยวนะครับยังจังหวัดกาญจนบุรี และจุดหนึ่งที่ท่านไม่ควรลืมก็คือวัดถ้ำแก้วกาญจนาภิเษกของเรานะครับซึ่งมี อาหารการกินนะเครื่องดื่มนะครับคอฟฟี่ ร้านซึ่งมีทิวทัศน์ที่สามารถที่จะนั่งดื่มกาแฟและก็ชมแม่น้ำแม่กลองทุ่งนาเขียวขจีนะฮะอย่างในภาพที่เราเห็นใช่ไหมครับท่านก็จะเพลิดเพลินในการชมนักบินซึ่งบินให้ท่านชมอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเป็นกิจกรรมซึ่งผมคิดว่าหลายท่านไม่ควรพลาดนะครับเรียนเชิญนะครับทุกท่านได้มาเที่ยวยังวัดถ้ำแก้วกาญจนาภิเษกของเรานะครับและท่านจะได้ความเพลิดเพลินและพร้อมกับได้บุญกุศลกลับไปยังบ้านของท่านด้วยนะครับ
ตุตะ ตุตะตุตะ กว่าจะได้ออกไปคานแย่เลย หลายเทค เก่งใช้ได้ เยี่ยม
ชิดเขาหน่อยชิดเขาหน่อย
ตุตะชิดเขาหน่อยจุตะ
ชิดเขาหน่อย